รายงานผลการพัฒนาตนเองตามข้อตกลง Performance Agreement ตำแหน่งครู โรงเรียน Bankhuannongyang ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาววิไลลักษณ์ พิชัยรัตน์ ตำแหน่งครู ข้อมูลส่วนตัวของผู้รับการประเมิน ชื่อผู้ขอ นางสาววิไลลักษณ์ นามสกุลพิชัยรัตน์ อายุ 31 ปี ปริญญาตรีศึกษาศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ไม่มีวิทยฐานะ รับเงินเดือนอันดับ คศ1 ขั้นเงินเดือน 20,100 บาท สถานศึกษา โรงเรียน Bankhuannongyang สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2องค์ประกอบที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียน Bankhuannongyang สาระการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น ตามภาระงานสอนที่ได้รับมอบหมาย ผลลัพธ์ ข้อที่ 1 ผู้เรียน100%ได้รับการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรและมีความรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด ข้อที่ 2 ผู้เรียน100%ได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยนำหน่วยการเรียนรู้ในเอกสารประกอบหลักสูตรมาแตกเป็นแผนการจัดการเรียนรู้รายชั่วโมง ที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามหลักวิชาการ มีความสอดคล้องกันในแต่ละองค์ประกอบ และเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับผู้เรียน โดยอิงจากแผนการจัดการเรียนรู้ผ่านมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ผลลัพธ์ ข้อที่ 1 ผู้เรียน95%มีความรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดตามธรรมชาติวิชา มีความรู้ผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด ข้อที่ 2 ผู้เรียน100%ได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอ่าน การเขียน คิดวิเคราะห์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ผ่านเกณฑ์ประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติ และมีความหลากหลาย สอดคล้องกับสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์ มีการอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ ได้ทำงานร่วมกัน เรียนรู้ และมีการปรับการประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน โดยยึดการจัดการเรียนรู้ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นหลัก ผลลัพธ์ข้อที่ 1 85%ของผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพในรายวิชาภาษาอังกฤษ และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning ข้อที่ 2 90% ของผู้เรียนร่วมกิจกรรมการเรียนแบบ On-site On-air On-hand และ On-demand ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เป็นอย่างดี 1.4 การสร้างและการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และสื่อการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรม Canva เพื่อใช้ประกอบการอธิบายเนื้อหาในการจัดการเรียนรู้ และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และความสามารถในการสร้างนวัตกรรมได้ นอกจากนี้ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบเอกสารประกอบการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ และอัปโหลดคลิปการสอนลง YouTube ผลลัพธ์ข้อที่ 1 ผู้เรียนได้รับความรู้จากการใช้สื่อที่หลากหลาย สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้และทันสมัย 90% ของผู้เรียนมีความรู้ผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด ข้อที่ 2 ผู้เรียน90%ได้รับความรู้จากการใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ครอบคลุมทางด้านพุทธิพิสัย หรือด้านความรู้ ด้านทักษะพิสัยหรือด้านทักษะ และด้านเจตพิสัย โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน แบบประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม และแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ ดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง เพื่อปรับปรุง พัฒนา ตัดสินผลการเรียนรู้ ความก้าวหน้า และพัฒนาการของผู้เรียน ที่สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ ข้อที่ 1 ผู้เรียน100%ได้รับการประเมินผลการเรียนรู้ผ่านเกณฑ์การประเมิน เป็นไปตามระเบียบการวัดผลการประเมินผลของสถานศึกษา ข้อที่ 2 ผู้เรียน90%ได้รับการส่งเสริมหรือปรับปรุงแก้ไขการเรียนรู้ของผู้เรียนจากผลการประเมิน หลักฐานระดับผลการเรียนรู้ของผู้เรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ แก้ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนหรือการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้ระบบวิธีการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ข้อที่ 1 ผู้เรียน100%ได้รับการประเมินผลการเรียนรู้ผ่านเกณฑ์ การประเมินเป็นไปตามระเบียบการวัดผลประเมินผลของสถานศึกษา ข้อที่ 2 ผู้เรียน100%ได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการจัดสิ่งแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา อบรมบ่มนิสัย เพื่อให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ผลลัพธ์ 100%ของผู้เรียนมีผลการประเมินในด้านสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรสูงขึ้น เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนการส่งเสริมและเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนนับถือ สถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งที่โรงเรียนและชุมชนจัดขึ้น ผลลัพธ์ ผู้เรียน100%ได้รับการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านเกณฑ์การประเมินทำที่สถานศึกษากำหนด องค์ประกอบที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาให้เป็นปัจจุบันเพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน อาทิเช่น ข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทะเบียนแสดงผลการเรียน เป็นต้น เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ผลลัพธ์ มีข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ตารางแผนภูมิแสดงผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียน Bankhuannongyang ตารางแสดงผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียน Bankhuannongyang 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน รวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล วิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียน เพื่อแบ่งกลุ่มของผู้เรียนประกอบด้วย กลุ่มไว้ใจ เป็นกลุ่มที่ส่งเสริม กลุ่มห่วงใยและกลุ่มใกล้ชิด คือผู้เรียนที่ต้องกำกับดูแลพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด ตลอดจนออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ผลลัพธ์ ข้อที่ 1 นักเรียนและผู้ปกครอง100%รับรู้และมีส่วนร่วมกับครูผู้สอนในการแก้ปัญหาของนักเรียน ในด้านการเรียนรู้และระบบช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคล ข้อที่ 2 นักเรียน100%ได้รับการสนับสนุนแก้ไข ช่วยเหลือดูแลทั้งด้านวิชาการ ลักษณะนิสัยอันพึงประสงค์ รวมถึงสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานฝ่ายบริหารทั่วไปและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา มีการจัดวิเคราะห์หลักสูตร ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยวิเคราะห์ตามตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานฝ่ายบริหารทั่วไป และงานบริหารงบประมาณ เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ ในการจัดทำเอกสารจัดซื้อจัดจ้าง และช่วยเหลืองานวิชาการอื่นๆ ร่วมทำกิจกรรม จัดทำแผนประเมินตนเองของสถานศึกษา เป็นต้น ผลลัพธ์ 100% ของผู้เรียนมีความรู้ผ่านเกณฑ์ประเมินเป็นไปตามระเบียบการวัดผลประเมินผลของสถานศึกษา ข้อที่ 2 85% ของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์เป็นไปตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษากำหนด 2.4 ประสานการร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่ม ทุกเพศ และทุกวัย จึงได้รับการยอมรับจากผู้บริหาร โรงเรียน ผู้ร่วมงาน เด็ก ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป อีกทั้งมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีบุคลิกภาพที่ดี มีความสามารถในการประสานงาน มีเหตุผล สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ มีเทคนิคการพูด ชักชวน เสนอแนะ ให้กำลังใจ ทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยสามารถวางตัวในการเป็นผู้นำ ผู้ตาม และเป็นผู้ให้ ผู้รับที่ดี มีหลักการในการทำงาน ผลลัพธ์ข้อที่ 1 100% ของผู้เรียน มีความรู้ผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นไปตามระเบียบการวัดผลประเมินผลของสถานศึกษา ข้อที่ 2 นักเรียน100%ได้รับการสนับสนุนแก้ไขช่วยเหลือดูแลทางด้านวิชาการลักษณะอันพึงประสงค์ องค์ประกอบที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาอังกฤษ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครูและความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาการและวิธีการสอน ผลลัพธ์ นักเรียน100%ได้รับการแก้ปัญหา หรือพัฒนาในด้านการเรียนรู้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการหรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านทางสื่อออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน LINE หรือ Facebook ผลลัพธ์ นักเรียน100%ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือดูแลทางด้านวิชาการ ลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งสมรรถนะของผู้เรียน 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการพัฒนานวัตกรรม ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีในปัจจุบัน ตลอดจนทักษะความสามารถด้านการใช้ภาษาอังกฤษ ผลลัพธ์ ข้อที่ 1 75%ของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์รายวิชาภาษาอังกฤษในระดับ 3 ขึ้นไป ข้อที่ 2 100% ของผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์จากการจัดการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ 4 ความก้าวหน้าของประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลการพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ เปรียบเทียบผลการสอบก่อนและหลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเพิ่มขึ้นร้อยละ 45.12 ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงคุณภาพ การได้ฝึกอ่าน ฝึกสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากใบงานช่วยทำให้นักเรียนสามารถอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น ขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายการสอน ที่เสียสละเวลามาเป็นกรรมการในการประเมินในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ